ฉันก็คิดถึงเธอก่อน ก่อนที่ฉันจะเปิดดูทีวี เธออยู่ตรงนั้น แต่ฉันอยู่ตรงนี้ ห่างกันแค่นี้แต่เหมือนว่าทนไว้ ฉันไม่รู้ฉันห่วงเธอทำไม ห่วงคนที่ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เคยคุยกันสักคำไม่เข้า
สวัสดีวันจันทร์นะคะวันนี้ก็แม่จุ๋มก็กลับบ้านแต่หัวค่ำนะคะ
ใจลอยไป บนนภา ฝากลมพัดใครสักคนให้เข้ามา
หอบงานมาทานมาทำที่บ้านด้วย
คนที่ตามหาใครคนนั้นอยู่หนใด
เพราะว่าไม่อยากกลับค่ำนะคะ วันนี้ก็ชิวๆอยู่คนเดียว
จะมีบ้างไหมใครสักคนที่ตามหา
ยังไม่มีใครกลับบ้านสักคนนะคะ ก็เปิดเพลงเบาๆฟังเพลงพี่โต
วอนสายลมพัดพาเธอเข้ามาในหัวใจ
เพลงพี่โตที่พี่จุ๋มชอบมาก
สัญญาจะรักเพียงเธอตลอดไป
พี่โตเขาร้องเพลงเพราะมีเสียงเปียโน มีเสียงกีตาร์
กระซิบรักฝากดวงใจไว้กับเธอ
นะคะ
เพียงผู้เด
วันนี้แม่จุ๋มีก็ทำเมนูอาหารหลายอย่างนะคะ
ยว
วันนี้จะพามากินหมึกลวก กับไส้กรอก จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็ ผัดผักกุ้ยช่ายผักกุ้ยช่าย นะคะวันนี้เมื่อเช้านี้ไปตลาดตั้งแต่เช้าๆเอางานไปส่งอยู่ที่สำนักงานนะคะ งานไปส่งที่สำนักงานตั้งแต่ 6:30 ตื่นตั้งแต่ 4:30 นะคะ ก็มานั่ง พักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้าสำนักงานตั้งแต่เช้าๆเอางานไปส่งแล้วก็กลับมาอาบน้ำนะคะ วันนี้น้องโฟนก็ไปที่ศาลหนองคาย พ่อปุ้ยก็ยังไม่กลับแม่จุ๋มก็เลยทำกับข้าวรอนะคะ เปิดเพลงเบาๆฟังแล้วก็ ทานน้ำโค้กนะคะ น้ำโค้ก
ฝากดวงใจ
ทานข้าวเสร็จก็จะไปอาบน้ำแล้วก็มานั่งทำงานนะคะ
ไปกับฝนไปกับฟ้าให้ลมพัดพาหัวใจ
ก็ชีวิตก็
ลอยไป
มีความสุขเล็กๆน้อยๆในบ้านของเรานี่แหละค่ะไม่ต้องไปเที่ยวไหนหรอกค่ะช่วงโควิดนะคะ
บนนภา ลมพัดใครสักคนให้ คนที่ตามหาใครคนนั้นอยู่หนใด
พักผ่อนที่บ้านเรา ยามเย็นอยู่คนเดียวก็มีความสุขได้นะคะ
จะมีบ้างไหมใครสักคนที่ตามหาวอนสายลมพัดพาเธอเข้ามาในหัวใจสัญญาจะรักเพียงเธอตลอดไป กระซิบรักฝากดวงใจไว้กับเธอ เพียงผู้เดียว
เพลงนี้ก็เพราะดีนะคะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะเปิดเพลงพี่โตฟัง มันก็มาฟังเพลงนี้ อันนี้ก็ไม่เคยฟังหรอก แต่เพลงนี้เพราะดีค่ะ เป็นเพลงธรรมชาติธรรมชาติ
อยากจะอู้กำมือสัก
ไปเดี๋ยวไปทานข้าวกันนะคะ
เพื่อจะได้บินมาแห่งกัน
ซีฟู้ ดค่ะ โอเค
อู้อก